เกมท้าภาษาไทย เปิดห้องเรียนต้อนรับน้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้ามาทดสอบความรู้ภาษาไทยกันได้ทั้งครอบครัวพร้อมพิชิตทุนการศึกษาที่โต๊ะแต่ละตัวมีมูลค่าถึง หนึ่งพัน บาท และวันนี้พบกับน้องภูมิลูกชายคนเก่งของบ้าน
แม่ของผมไม่น่าเป็นห่วงหรอกครับ
ทำไมครับ
แต่คนที่น่าเป็นห่วงนะครับ คนนี้ครับ ขึ้นมาได้ไงเนี่ยเรา
เดี๋ยวนั่นพ่อลูกนั่นพ่อนั่นพ่อนั่นพ่อคำไหนแปลว่ามะละกอในภาษาถิ่นเหนือ ทำไมน้องภูมิถึงตอบว่าบักกล้วยเต้ครับ
เอ่อเรียนมาครับ
เรียนมา
เรียนจากมหาวิทยาลัยฮอกวอตส์
มาลุ้นว่าหัวหน้าห้องอย่างน้องภูมิจะช่วยให้ครอบครัวทรงศิลป์ได้ขยับโต๊ะขึ้นหน้าและพิชิตทุนการศึกษาไปได้แบบเต็มๆหรือไม่ต้องติดตามชมกันครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสวัสดีครับนี่อยู่กันพร้อมหน้านะครับคุณพ่อแซมคุณแม่อุ้มและน้องภูมินะครับถามหน่อยครับว่าปกติแล้วนะครับครอบครัวนี้มีงานอดิเรกอะไรกันบ้างครับ
กีฬาครับ
เล่นกีฬาครับ
ครับ
แปลว่าชอบการแข่งขันถ้างั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเรียกน้ำย่อยกันก่อนที่จะไปเล่นกันจริงๆจังๆนะครับให้ลองฝึกเรื่องเกี่ยวกับคำคล้องจองกันหน่อยดีกว่าครับเริ่มที่น้องภูมิก่อนก็แล้วกันนะครับถ้าครูทอมขึ้นมาปั๊บไปโรงเรียน
เรียนลง
เดี๋ยวภูมิใจเย็นๆภูมิใจเย็นไว้ใจได้ไหมเนี่ยภูมิเนี่ย
ไม่ใช่นะ
ไว้ใจได้เอาใหม่ไปโรงเรียน
เขียนหนังสือ
เออคุณพ่อครับ
อื้อหือ อื้อหือ
เอาไปโรงเรียนเขียนหนังสืออื้อหืออื้อหือ ถือว่าคุณแม่ต่อได้ดีไปโรงเรียนเขียนหนังสืออื้อหืออื้อหือ เฮ้อนี่มันยังไม่ได้สัมผัสคล้องจองนะครับเอาขอสักคำครับคุณแม่ครับ
คืออะไร
เออใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับนี่วันนี้นะครับเราเริ่มต้นกันมาด้วยเรื่องคำคล้องจองนะครับซึ่งคำคล้องจองนี่แหละครับจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราเอาไปใช้ประโยชน์เวลาแต่งบทร้อยกรองต่างๆครับพูดถึงบทร้อยกรองเนี่ยนะครับในภาษาไทยก็จะมีหลายอย่างมากเลยครับโคลงฉันกาบกลอนซึ่งพอพูดถึงกลอนเนี่ยนะครับก็จะมีกลอนสี่กลอนหกกลอนแปดนี่เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเริ่มบทเรียนด้วยการพูดถึงกลอนหกครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับนี่ครับ เมื่อเราพูดถึงกลอนหกนะครับอย่างที่ได้บอกกันไปครับว่าจะต้องมีเรื่องของคำคล้องจองคำคล้องจองเนี่ยนะครับก็คือสัมผัสนั่นเองครับอย่างตัวนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าดูนะครับดูนะครับ อยู่ตรงนี้ปั๊บเอ อนะครับตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้มันน่าจะสัมผัสกับตรงไหนครับ
ตรงที่คำที่สอง
คำที่สองโอ้โหเป๊ะมากถูกต้องนี่เลยนะครับแล้วเราดูครับดูครับดูครับดูตรงนี้ครับคำสุดท้ายของวรรคนี้นะครับน่าจะไปสัมผัสกับตรงไหนครับ
เอ่อคำที่หก
คำที่หกโอ้โหเป๊ะมากเลยครับคุณแม่สุดยอดไปเลยนะครับนี่เลยครับ อ่าเป็นแบบนี้นะครับและตรงนี้ต้องสัมผัสกับตรงไหนอีกครับคุณแม่
ที่สองค่ะ
คำที่สองโอ้โหเป๊ะมากเลยนี่เป็นแบบนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับน้องภูมิตอบไปแล้วคุณแม่อุ้มตอบไปแล้วคุณพ่อครับคุณพ่อครับดูตรงนี้ครับคุณพ่อครับอ่าตำแหน่งตรงนี้นะครับคำสุดท้ายของวรรคนี้จะต้องสัมผัสกับตรงไหนครับคุณพ่อครับ
ตัวที่หกครับ
ตัวที่หกของอันไหนครับ ตรงนี้หรือตรงนี้ครับ
เอ่อแถ อันอันที่สองครับวรรคที่สอง
เออ วรรคที่สองของบทถัดไปโอ้โหสุดยอดไปเลยครับผมนี่นะครับทีนี้เรามาดูสรุปฉันทลักษณ์ของกลอนหกกันหน่อยนะครับนั่นก็คือว่าหนึ่งวรรคเนี่ยนะครับจะมีอยู่หกคำนั่นเองครับแต่ทีนี้ครับเวลาเราแต่งเนี่ยนะครับถ้ามีมากกว่าหนึ่งบทเราจะต้องมีสัมผัสระหว่างบทด้วยคือตำแหน่งดาวที่คุณพ่อตอบมานั่นเองครับตอนนี้เราเห็นฉันทลักษณ์ตรงนี้แล้วนะครับถึงเวลาแห่งความสนุกแล้วละครับเกมท้าข้อที่หนึ่ง เราขอท้าให้คุณ เติมคำลงในช่องว่างให้เป็นกลอนหกที่สมบูรณ์ นี่เลยครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ไปดูใกล้ๆ นี่ลองดูนะครับ อาหารสุดแสนอร่อยกินบ่อยต้องผัดกะเพราใส่พริกลงไปเบาๆไทยเรานิยมหนักหนาผัดได้ทั้งหมูกุ้งไก่หรือไม่ก็เติม จุดจุดจุดนี่ ตอนนี้นะครับทั้งสามท่านได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับเอาขอดูคำตอบของคุณพ่อก่อนเลยครับ คุณพ่อตอบว่าหรือไม่ก็เติมน้ำปลาหนักหนาน้ำปลาถูกต้องนี่ คุณพ่อได้ไปก่อนแล้วนะครับอ่ะต่อไปขอดูของคุณแม่หน่อยครับคุณแม่ตอบว่า ออกมาเป็นปูม้าเดี๋ยวนะฮะปกติคุณแม่ทำกะเพราปูม้าด้วยไหมฮะ
ค่ะ
ทำเหมือนกันโอ้โห อยากไปเที่ยวบ้านนี้เหลือเกินนะครับผมอ่ะปูม้าลงท้ายด้วยสระอาถูกต้องนี่ เติมน้ำปลาเติมปูม้ากันไปทีนี้ขอดูฝั่งคุณลูกบ้างนะครับน้องภูมิครับน้องภูมิจะเติมอะไรครับขอดูคำตอบหน่อยครับ เติมคะน้า น้องภูมิตอบมาว่าคะน้าเดี๋ยวนะครับถามก่อนว่าปกติเวลาน้องภูมิจะกินผัดกะเพราเนี่ยใส่คะน้าด้วยเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใส่แต่ตอบมาว่าคะน้านะครับลงท้ายด้วยสระอาแบบนี้ถูกต้อ งอ่า อาจจะเป็นสูตรใหม่ก็ได้เป็นกะเพราที่ใส่ผักอื่นๆลงไปด้วยกะเพราผักรวมอ่ะได้อยู่เหมือนกันนะครับข้อนี้นะครับทั้งสามท่านตอบถูกต้องเป๊ะๆเชี่ยวชาญด้านกลอนหกกันเหลือเกินนะครับตอบถูกต้องกันแบบนี้ครับเชิญขยับมาที่โต๊ะข้างหน้าได้เลยครับนี่ทั้งสามท่านเลย และเมื่อขยับมาข้างหน้าทั้งสามท่านแบบนี้นะครับข้อนี้ก็รับทุนการศึกษาไปก่อนครับ สามพัน บาท นี่ข้อต่อไปครับขอแอบถามหน่อยดีกว่าครับว่าคุณพ่อกับคุณแม่เป็นชาวจังหวัดอะไรครับ
คุณพ่อจันทบุรีครับ
คุณพ่อจันทบุรีคุณแม่ล่ะครับ
ชลบุรีค่ะ
ที่จันทบุรีที่ชลบุรีเนี่ยครับก็อยู่ภาคตะวันออกมีคำศัพท์ภาษาถิ่นอะไรไหมครับ
ก๋องครับ
ก๋องก๋องแปลว่าอะไรครับ
ขี่หลัง
ขี่หลัง verb to ก๋องเนี่ยนะครับแปลว่าขี่หลังยกตัวอย่างประโยคหน่อยได้ไหมครับคุณพ่อ
ครับ เอ่อภูมิก๋องหลังพ่อ
อ๋อภูมิก๋องหลังพ่อก็คือน้องภูมิเนี่ยขึ้นมาขี่หลังคุณพ่อ
ครับผม
อ๋ออันนี้เป็นภาษาแถบจันทบุรี
ใช่ครับ
นะครับชลบุรีใช้คำว่าก๋องได้ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วคุณคุณแม่เคยได้ยินคำว่าก๋องมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย
ได้ยินแต่คำว่าสุย
สุยสุยคืออะไรครับ สุยแปลว่า
เข็น
เข็นอ๋อเข็นคือสุยอันนี้เป็นภาษาชลบุรี
เออจันทบุรีค่ะ
อ๋อจันทบุรีเหมือนกันอ๋อคือคุณพ่อพูดคำว่าสุยกับคุณแม่แต่ไม่เคยบอกให้คุณแม่มาก๋องหลังคุณพ่อ
ค่ะ
ไม่เคย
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 ไม่เคยค่ะ
อ๋อแล้วน้องภูมิครับน้องภูมิรู้จักคำภาษาถิ่นอะไรบ้างไหมครับ
บ่ฮู้ครับ
บ่ฮู้เอ้าบ่ฮู้แปลว่า ไม่รู้บ่ฮู้นี่ก็เป็นภาษาถิ่นเหมือนกันนะครับนี่แปลว่าจริงๆแล้วเราก็ฮู้อยู่นะครับเนี่ยเราก็รู้อยู่เหมือนกันเออและวันนี้นะครับเราก็มีคำภาษาถิ่นคำอื่นๆมาให้เรียนรู้กันด้วยครับจะมีคำว่าอะไรบ้างไปชม วี ที อาร์ กันเลยครับ
ล้ำ
แซ่บ
ร้อย ปิกบ้าน
เมือบ้าน
ลบบ้าน ขี้จุ
ขี้ตั๋ว
ขี้ฮอก
จากวิทยาที่เราได้ชมกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเห็นชัดเจนเลยครับว่าคำศัพท์ที่ความหมายอย่างเดียวกันเนี่ยนะครับแต่ว่าพอแยกย้ายกันไปคนละถิ่นนะครับก็เรียกแตกต่างกันไปด้วยอย่างตรงนี้ครับนี่คืออะไรครับผม
มะละกอร้อยจังหู้
นี
แม่
่ มะละกอร้อยจังหู้นี่ก็เป็นภาษา
ภาษา
ภาษา ภาษาภาษาใต้นะครับร้อยจังหู้ภาษาใต้
ภาษาตา แม่ของผมไม่น่าเป็นห่วงหรอกครับ
ทำไมครับ
แต่คนที่น่าเป็นห่วงนะครับ คนนี้ครับขึ้นมาได้ไงเนี่ยเรา
เดี๋ยวนั่นพ่อลูกนั่นพ่อนั่นพ่อนั่นพ่อนี่แม่ร้ายจริงๆเรานะครับอ้าวนี่คือมะละกอนะครับพูดถึงมะละกอเนี่ยนะครับก็เป็นผลไม้อีกอย่างนึงครับที่แต่ละถิ่นเรียกแตกต่างกันไปลองมาดูกันก่อนดีกว่าครับว่ามีคำไหนน่าสนใจบ้างครับ นี่ตอนนี้นะครับมีคำศัพท์อยู่ห้าคำบนกระดานนะครับบักฮุงลอกอหัวครกบักเต้าบักกล้วยเต้ถามว่าคุณพ่อแซมคุณแม่อุ้มและน้องภูมิพอทราบไหมครับว่าคำไหนบ้างที่แปลว่ามะละกอครับ
ปักหุ่งค่ะ
บักฮุงนี่เป็นภาษาไหนครับคุณแม่
อีสานค่ะ
ภาษาอีสานโอ้โหชัดเจนเลยครับผม นะครับบักฮุงก็คือภาษาอีสานอย่างเวลาเราไปภาคอีสานครับจะสั่งส้มตำก็บอกเลยตำบักฮุงอ่าต่อไปมีคำไหนอีกครับที่แปลว่ามะละกอ
หลอกกอครับ
ลอกอน้องภูมิครับลอกอนี่เป็นภาษาอะไรครับ
ใต้ครับ
ลอกอก็แปลว่ามะละกอในภาษาใต้นั่นเองครับ ตอนนี้ก็เหลือสามคำนะครับหัวครกบะเต้าบะกล้วยเต้ และนี่คือเกมท้าข้อที่สอง เราขอท้าให้คุณตอบมาครับว่าสามคำที่เหลือนี้คำไหนแปลว่ามะละกอในภาษาถิ่นเหนือ นี่ถ้าพร้อมแล้วหยิบกระดานขึ้นมาเขียนได้เลยครับ
พ่อแซมหนุ่มเมืองจันทร์แม่อุ้มสาวเมืองชล ส่วนน้องภูมิเด็กที่เกิดและโตในกรุงเทพ ทั้งสามคนจะเดาคำตอบข้อนี้ได้หรือเปล่า แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คุ้นๆบ้างไหมว่ามะละกอในภาษาถิ่นเหนือคือคำว่าอะไร
ตอนนี้นะครับเขียนคำตอบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอดูคำตอบของทั้งสามท่านหน่อยครับยกขึ้นมาเลยครับ นี่โอ้โหคุณพ่อกับคุณแม่ตอบเหมือนกันว่าบะเต้าส่วนน้องภูมิตอบว่าบักกล้วยเต้อ้าวถามคุณพ่อก่อนครับว่าทำไมถึงตอบว่าบะเต้าครับ
เอ่อภาษาเหนือก็ ไม่ เอ่อเอาบะบะเต้าสั้นๆแล้วกันครับ
อ๋อบะเต้าสั้นๆเอาบะเอาบะไว้ก่อน
ครับ
นะครับแล้วของคุณแม่ล่ะครับทำไมถึงตอบบะเต้าครับ
ดูทรงอะค่ะ
ดูทรงทรงของอะไรครับคุณแม่
ทรงของ ทรงของมะละกอค่ะ
ทรงของมะละกอคือมันเป็นเต้าเต้า
เป็นเต้าเต้า
อ๋ออ๋อน่าสนใจครับถือว่าวิเคราะห์ได้ดีนะครับอ่ะน้องภูมิครับแล้วทำไมน้องภูมิถึงตอบว่าบักกล้วยเต้ครับ
เอ่อเรียนมาครับ
เรียนมา
เรียนจากมหาวิทยาลัยฮอกวอตส์
เดี๋ยวมหาวิทยาลัยฮอกวอตส์เนี่ยเขาสอนบักกุยเต้ได้แหละครับน้องภูมิเออทำไมเราถึงตอบว่าบักกุยเต้ครับ คุ้นๆจากไหนยังไงครับ
คือเรียนมาครับ
เรียนมาที่ฮะที่โรงเรียนสอนเหรอครับ
ครับ
โอ้ที่โรงเรียนสอนอะไรบ้างอะ
ก็คือจะมีสี่ภาค
ครับ
มะละกอ ภาคกลาง บักหุ่ง ภาคอีสาน
ครับ
ลกอภาคใต้ บักก๊วยเต็ด ภาคเหนือครับ
นี่ข้อมูลเขาแน่นดีเหลือเกินอ่ะคุณแม่ครับตอนนี้คุณแม่คิดว่าบักกุยเต้น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมฮะ
ถูกค่ะ
<laughs> คุณแม่เริ่มแบบโอ้ยแต่แล้วยังไงดีนะยังไงดีนะ เออเอาล่ะเรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่าครับ คำที่แปลว่ามะละกอในภาษาเหนือก็คือ
เต้าปะเต้า
คือ อะไรครับ
บักก๊วยเต็ด
คือ บักกล้วยเต้
เย้ สามชั้น
นี่
สามชั้น
<laughs> สามชั้นมีเราเลื่อนชั้นคนเดียวนะครับคือถ้าเป็นบัตเต้าเนี่ยนะครับเป็นภาษาถิ่นเหนือแปลว่าแตงโมนะครับแต่อย่างที่คุณพ่อคุณแม่วิเคราะห์มาว่าบะบะนี่น่าจะเป็นภาษาเหนือนี่ก็คือวิเคราะห์ได้ถูกต้องเลยนะครับส่วนคำว่าหัวครกนะครับเป็นภาษาถิ่นใต้แปลว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นเองครับเอาละครับข้อนี้นะครับน้องภูมิตอบถูกต้องนะครับน้องภูมิก็จะได้สิทธิ์ขยับมาที่โต๊ะตัวข้างหน้า
เย้บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นี่นำมาแล้วนะครับนำมาแล้วนะครับข้อนี้นะครับน้องภูมิตอบถูกท่านเดียวนะครับรับทุนการศึกษาเพิ่มไป หนึ่งพัน บาทรวมเป็น สี่พัน บาท ทีนี้มาถึงข้อที่สามกันบ้างนะครับแม่ตั้งแต่ต้นนะครับเราคุยกันไปว่าครอบครัวนี้ชอบออกกำลังกายนะครับข้อนี้ครับก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้แรงนอกจากการออกกำลังกายแล้วปกติใช้แรงทำอะไรบ้างครับ
เออซักผ้า
ซักผ้าโอ้โหคุณแม่บอกว่าซักผ้าเนี่ยใช้แรง
ค่ะ
เหนื่อยไหมครับคุณแม่
ใส่ใส่ใส่เครื่องซักผ้าค่ะ
อ๋อ
ใช้แรงกดใช้แรงกด
แค่เอาผ้าใส่ในเครื่องคุณแม่ก็ว่าใช้แรงแล้ว ครั้งต่อไปให้คุณแม่ใช้คุณพ่อนะครับจะเหนื่อยน้อยกว่าเดิมนะครับคุณพ่อล่ะครับคุณพ่อใช้แรงทำอะไรบ้างครับ
ซ่อมรถถังครับ
จริงไหมครับคุณพ่อ
จริงครับ
โอ้โห
ถังขยะ ถังขยะ
เอาเอาถังขยะนะครับแม่คุณพ่อเอออ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่คำศัพท์ที่ต้องใช้แรงนะครับลองดูกันก่อนดีกว่าครับว่าภาพที่เห็นต่อไปนี้นะครับเรียกว่าการทำอะไรนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมภาพกันเลยครับ
ขนของ
มีผู้ชายแล้วก็มีหิ้วหิ้วหิ้ว
ขนของ
เต้น
ของ
ขนของใครครับ
ไม่ไม่
หิ้ว
เขาเอาของไว้ยังไงฮะ
มัน แบกหรือเปล่าอ๋อแบก
เอาของไว้ข้างๆคล้ายๆซานตาคลอสอะค่ะ
เนี่ยเหมือนเหมือนซานตาคลอสนะครับคือเอาของเนี่ยเอาขึ้นหลังขึ้นบ่าไปแบบนี้นะครับเราก็เรียกว่าแบกนะครับอ้าวลองดูภาพต่อไปกันครับอันนี้เขาทำ
แบกใช่จริงด้วย
หาบค่ะ
อะไรครับ
หาบเร่หาบเร่ขายของ
หาบ หาบ
เขา
มี
หาบ
จะมีไม้อยู่แล้วก็จะมีของอยู่สองข้าง
คานแล้วก็มีเชือก
นะครับอันนี้เราเรียกว่าหาบนะครับสังเกตดูว่าจะต่างกันนะครับแบกเนี่ยคือเอาของขึ้นหลังขึ้นบ่าเลยแต่หาบเนี่ยนะครับเขาจะมีไม้ยาวๆอยู่แล้วก็เอาของเนี่ยนะครับไว้ที่ทั้งสองข้างแล้วเราเอาส่วนตรงกลางของไม้เนี่ยนะครับขึ้นไหล่ขึ้นบ่าเราไปอันนี้เราเรียกว่าหาบนะครับเราได้เรียนรู้กันไปสองคำแล้วนะครับและนี่คือเกมท้าข้อที่สาม เราขอท้าให้คุณตอบมาครับว่าข้อใดคือคำว่าหาม อ่าถ้าพร้อมแล้วไปดูภาพกันเลยครับ นี่อันนี้คือจะมีไม้ยาวๆนะครับแล้วก็ของเนี่ยจะอยู่ที่ปลายด้านใดด้านหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ
ในการ์ตูนเลยอ่ะ
เออเรียกว่าอะไร ภาพที่สองเป็นแบบนี้ครับ
มีคนนึง
อ๋อมีสองคน
อันแน่
อันนี้จะมีคนสองคนนะครับ
ใช่ใช่
ช่วยกันจับด้านหัวกับด้านท้ายของไม้นะครับส่วนของเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ ตอนนี้เราเห็นความแตกต่างแล้วนะครับภาพแรกคือจะมีของอยู่ที่ปลายด้านใดด้านหนึ่งของไม้ส่วนภาพที่สองนะครับของอยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีคนสองคนอยู่ที่หัวกับท้ายข้อไหนคือคำว่าหามครับถ้าพร้อมแล้วเขียนตัวเลขลงในกระดานได้เลยครับ
ในโจทย์ข้อนี้เป็นกริยาที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆครับ คุณผู้ชมเองพอจะเดาได้ไหมว่า ภาพไหนที่มีความหมายตรงกับคำว่า หาม
ตอนนี้นะครับทั้งสามท่านก็เขียนคำตอบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับขอดูคำตอบหน่อยครับผม นี่ อุ้ย
อุ้ย
ตอบสองเหมือนกันหมดเลยทั้งสามท่านนะครับนั่นแปลว่าถ้าตอบถูกปั๊บได้เลื่อนมาข้างหน้าทั้งสามท่านเลยนะครับถ้าตอบผิดเนี่ยร่วงกราวยกแผงเลยนะครับผมเอาแล้ว
เอาแล้ว
อ่ะถามหน่อยครับว่าทำไมถึงตอบว่า ภาพที่สองคือหามครับ
เหมือนเขาหาหมูอะค่ะ
คือคุณแม่เคยเห็นการหามหมูที่ไหนหรือคุณแม่เคยหามฮะ
เคยดูทีวีค่ะ
อ๋อเคยดูทีวีมีการหามหมู
ค่ะ
อ๋อครับผมคุณพ่อล่ะครับทำไมคุณพ่อตอบข้อสองครับ
เอ่อมีคนมากกว่าสองคนขึ้นไปครับ
คนเดียวหามไม่ได้ฮะ
คนเดียวเรียกว่าแบก
อ๋อถ้าคนเดียวคือแบก
ครับ
แล้วน้องภูมิล่ะครับ
จำจิ้มมะเขือปอแปะเอาครับ ถ้าได้เลขคู่ก็ตอบสองถ้าได้เลขคี่ก็ตอบหนึ่งครับ
ครับ คือน้องภูมิไม่รู้จักคำว่าหามเหรอครับ
ไม่รู้จักเลยครับ
แล้วภาพในหัวเราหามเป็นยังไงครับ
นึกภาพไม่ออกเลยครับ
นึกภาพไม่ออก
ก็คือเดาเอาเลยครับ
อืมครับ
<laughs>
แล้วคิดว่าข้อหนึ่งเป็นคำว่าอะไรครับ
หิ้วใครหิ้วอะค่ะ
หิ้ว เอาเวลาคุณแม่ไปตลาดเวลาคุณแม่ซื้อผักซื้อปลาคุณแม่หิ้วยังไงครับหิ้วแบบในภาพเหรอฮะ
ไม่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 
ไม่ใช่เออแปลว่านี่ก็ไม่น่าใช่คำว่าหิ้วเอาเป็นว่าเรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่าครับว่าหมายเลขสองที่ตอบกันมาเนี่ยนะครับตรงกับคำว่าอะไรถ้าพร้อมแล้วไปดูเฉลยกันครับ ข้อสองนะครับ จะเป็นหามหรือเปล่านะครับ ของอยู่ตรงกลาง เรียกว่าหามถูกต้อ
เย้
ง นี่อ่ะทีนี้เรามาดูกันหน่อยดีกว่าครับว่าแล้วภาพแรกคือคำว่าอะไรครับ
คลึง หรือเปล่าคลึง
คำว่า
ยก คอน
คอนนะครับนี่คือคำว่าคอนนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเห็นชัดเจนนะครับว่าหามคือการที่ใช้คนสองคนช่วยกันขนของอะไรสักอย่างไปโดยที่จะใช้ด้านหัวของไม้กับด้านท้ายของไม้นะครับวางบนบ่าและมีของอยู่ตรงกลางนะครับส่วนภาพแรกคือคำว่าคอนคือเจ้าของเนี่ยนะครับเกี่ยวไว้ติดไว้บริเวณด้านใดด้านหนึ่งของไม้แล้วก็ใช้คนเดียวเนี่ยแหละครับเอาขึ้นบ่าไปนะครับนี่คือคำว่าคอนนั่นเองครับข้อนี้นะครับตอบคำว่าหามถูกต้องทั้งสามท่านครับเชิญขยับมาที่โต๊ะตัวข้างหน้าได้เลยครับนี้่
เย
และข้อนี้นะครับได้ขยับมาทั้งสามท่านนะครับรับทุนการศึกษาเพิ่มไปอีก สามพัน บาทรวมเป็นทั้งสิ้น เจ็ดพัน บา
เย
ท โอ้้ ไม่ธรรมดานะครับครอบครัวนี้นะครับเอาละครับอย่างวันนี้นะครับเราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างจำได้ไหมครับตั้งแต่ข้อแรก
เรื่องกลอนค่ะ
เราเรียนกันเรื่องกลอนหกไปนะครับ
ภาษาทางท้องถิ่นของแต่ละภาค
ครับผมภาษาถิ่นเนาะวันนี้เราก็มาเน้นๆกันที่คำว่ามะละกอนะครับภาษาเหนือเรียกว่า
บักกวยเต็ด
นี่เป๊ะมากๆบักกุ้ยเต้นนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านมากเลยนะครับคุณพ่อแซมคุณแม่อุ้มและน้องภูมิขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
นี่และวันนี้นะครับเวลาของรายการเกมท้าภาษาไทยหมดลงแล้วครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามได้ใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมแล้วก็คุณพ่อแซมคุณแม่อุ้มน้องภูมิขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ไม่ขึ้นมาข้างหน้าเหรอครับไม่เลย สองชั้น สำชันสำชันเนี่ยตอนนี้ลูกนำไปก่อนเลยนะครับสุดยอดมากน้องภูมินะครับ